สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินเด้อครับ นี่เราออกมายิงปลาครับ สวัสดีครับเบากึม
นี่ครับ
มื้อนี้เบากึมเพิ่นมาออกไม้นะครับยิงปลาครับผม
มาร่วมเบิ่งครับสิเป็นแนวไหน
เพิ่นว่ามาลองเบิ่งครับเป็นแนวใดเพิ่นว่า สวัสดีครับพี่โกโล
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่โกโลกำลังย่างมาครับผม บาวันเพิ่นก็มาน้ำหลังครับ มันเฮ็ดงานอยู่ครับเพิ่นเลิกสิบโมงบาวันก็ได้ พี่โกโลมาก่อนครับ
ใหญ่ไหมไหมครับมื้อนี้
มาครับพอบอคือเก่าพี่โกโล
มันก็ไม่บ้านครับ
<laughs>
มันก็ไม่ทับกัน
ครับ ยังไงก็รอลุ้นรอชมมึงเด้อครับว่าสิโซสิมานบ่ครับมื้อนี้ ครับ เจอกันอยู่ไม้ครับผม
เอาใหญ่ไหมครับ
อ้าวพ่อใหญ่ล่มบัดแปลกหมู่ครับผมท่านผู้ชม มาสีดเบียดเสือครับ
เอ้ย
หมู่ไม่ยิงปลา
เอฟซี ดิ เอฟซี ดิ เอฟ ซี เด้อ
<laughs>
สู้
ครับขอบคุณครับ เบากึมกันยิ่งบรรยายครับบ่ถึงครับผม
ยิงไกลหมด
ยิ่งไกลโพดครับ ครับรอลุ้นกันไปเบิ่งครับ โอ้ยขวาม จุก ไกลโพด เบาวันกำลังมาสมทบครับผม มาหลังหมู่ครับ สวัสดีครับเบาวัน เอาก็มาแล้วครับเนาะ ครับรอลุ้นกันไปครับผม โอ้ยเนาะ อืมโอ้ยครับ เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม ปลาลอยครับ โทรศัพท์ก็ได้ ครับ ง่ายๆครับผมตัวนี้ ครับ แบบโลครับผม สวยครับ เราโอเคครับผม ย้ำนะครับ อยู่ครับผมท่านผู้ชม นอกเลยครับ ในความบ่ถือครับถือครับ นอกเลยครับ ตัวนี้ ถือถือจุดสำคัญครับผม อยู่เลยครับเข่าหัวครับ โอ้ลูกดอกติดอีกครับ อยู่ครับเลยครับเซตเลยครับผมท่านผู้ชม ครับ หนูที่แรกผมนึกนึกว่าบ่ถือครับ ถืออยู่อยู่กำลังเลยครับถือจุดสำคัญครับผม เราก็เคยยิง ครั้งนี้ครั้งแรกครับผมท่านผู้ชมที่ว่า ยิงแล้วนอกเลยครับ โอ้ครับนี่ครับ เขาจุดสำคัญผมผมนึกว่าบ่ถือที่แรกครับ ครับ ใส่สวยครับเขาหัวพอดีเลยครับผม ถือว่าโอเคครับ ครับผมมาชมแต้มร่วมมั้งครับมื้อนี้ มาสี่คน หาคนทั้งพอบอพิโกโลครับ ครับเบากึม อ่าไฟใดจักแต้มเนาะ
แต้มเดียวโคโลครับนี่
บาวันแต้มหนึ่งครับผม บาวัน ผมสองแต้มครับนี่ครับ สองแต้ม เบากึมสองแต้มคือกันครับผมเบากึมนะครับของเบากึม โอ้ขากะลีเบากึมเนี่ย
ไปบ้านมึงมีหน้าอยู่วะเนี่ย บ่มีแล้ว
พิกโกโลแต้มหนึ่งครับ นะครับ ที่ว่าสุดยอดครับได้กันเบิดทุกคนครับผม แต้มร่วมมือนี้หกแต้มครับ ตอนนี้ผมกับสีแดงลาพาจากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเลยเด้อครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม ครับออกเมื่อกันครับ